อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ Caterpillar สามหนึ่งหก อี ชิ้นส่วนที่ทำยากที่สุดมันคือส่วนท้ายรถ ส่วนท้ายรถที่เป็นเหล็กทั้งหมด องศาต่างๆ มุมลอนเหลี่ยม เว้าโค้งต่างๆเนี่ย เป็นอะไรที่เราขึ้นรูปเหล็กเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะพอสมควร แล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการเชื่อมค่อนข้างสูง ตัวนี้ผมทำลอนทำเหลี่ยมไปใกล้เคียงรถของจริงมากที่สุด เป็นชิ้นส่วนที่ยากที่สุด และผมใช้เวลาเยอะที่สุด ตัด เชื่อม เจีย ตะไบ โป๊สี ขัดสี ทำสี กว่าจะได้ชิ้นงานชิ้นนี้มา มันเป็นชิ้นที่เด่นที่สุดของตัวท้ายรถ ความสวยของของของตัวรถแมคโครทั่วไปก็คือ ในส่วนของหัวเก๋ง องศาด้านหน้าหัวเก๋ง และในส่วนของตัวท้ายรถ เราออกแบบด้วยประสบการณ์ที่มีทั้งหมดที่เราทำงานให้ลูกค้ามา เราการันตีได้ว่าชิ้นงานตัวเนี้ยมันเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์ที่สุด ผมใส่ใจมันมากที่สุด ทุกงานครับ ผมใส่ใจงานของลูกค้ามากที่สุด ผมอยากให้ลูกค้าได้งานที่มันสมบูรณ์แบบออกไป งานเหล็กครับ มันได้ความแข็งแรง แล้วก็วิธีการขึ้นรูป การเชื่อม การผลิตอะไรพวกเนี้ย คือมันจะเราได้เชื่อมขึ้นรูปได้ทั้งหมดเลย จะไม่มีหัวน็อตอะไรโผล่มาสเปะสปะอะไรพวกนี้ครับ คืองานถ้าเราใส่ใจจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นงานเหล็กเนี่ยครับ มันจะทำได้มีความละเอียดกว่า โค้งต่างๆ มุมรอนเหลี่ยมอะไรต่างๆ ผมจะทำเต็มสเปคให้ลูกค้าทุกครั้งครับ ทุกคันทุกประเภทของงาน ขอบคุณมากครับ